ครับ สำหรับ EP นี้ผมจะนำพาทุกท่านมารู้จักกับโรคตับเกิดจากอะไรทุกท่านครับ หน้าที่สำคัญของตับข้อที่ 1 ครับ ตับมีหน้าที่ในการสร้างน้ำดีวันละประมาณ 500ถึง 1,000 ซีซีเลยทีเดียวนะครับ ข้อที่ 2 ครับ ตับช่วยย่อยอาหารและไขมันในร่างกายนะครับ ข้อ 3 ครับ ตับมีหน้าที่ในการสร้างโปรตีนอีกหลายชนิดที่สำคัญก็คือ โปรตีนกลูโคบาลิน อัลบามินนะครับกลูโคบาลินอัลบามิน และโปรตีนที่ช่วยในการแข็งตัวของเลือดนะครับ ข้อ 4 ครับ ตับทำหน้าที่ในการกำจัดสารพิษต่างๆ ได้แก่ ยาบางชนิด และแบคทีเรียบางชนิดนะครับ ข้อที่ 5 ครับ ตับมีหน้าที่ในการสร้างเม็ดเลือดแดง ตั้งแต่อายุครรภ์ได้ 2 เดือนนะครับ ข้อที่ 6 ครับ ตับมีหน้าที่ในการรีไซเคิลสารจากเม็ดเลือดแดงที่ถูกทำลายที่ม้ามนะครับ ข้อที่ 7 ครับ ตับเป็นที่เก็บวิตามินต่างๆ เช่น วิตามิน B12 วิตามิน A วิตามิน D วิตามิน E และวิตามิน K นะครับ ข้อที่ 8 ครับ ตับเป็นแหล่งเก็บพลังงานให้ร่างกายในรูปแบบของแป้งรีโคเย่นะครับ และสามารถนำแป้งรีโคเย่มาสลายเป็นพลังงานให้แก่ร่างกายได้นะครับ โรคตับนะครับ โรคตับเป็นโรคที่เกิดจากการที่ตับได้รับสารบาดเจ็บนะครับ หรือเกิดแผลเป็นแบบถาวร จนทำให้เป็นผังผืดขึ้นในเนื้อตับนะครับทำให้ประสิทธิภาพการทำงานของตับช้าลง เริ่มตั้งแต่การผลิตโปรตีน การจัดการกับสารพิษในร่างกายนะครับ การไหลเวียนของเลือด ที่ไหลผ่านตับไม่สะดวกนะครับ หรือบางกรณีอาจปิดกั้นไปเลยก็มีนะครับ ขึ้นอยู่กับอาการว่าเป็นหนักหนาแค่ไหนนะครับ จึงทำให้ระบบการทำงานของร่างกายแปรปรวน และอาจนำพาให้เกิดโรคอื่นตามมาได้เช่นกันนะครับ หน้าที่สำคัญของตับคือ ช่วยในการผลิตน้ำดี ซึ่งน้ำดีนี้นะครับก็จะทำหน้าที่ไปย่อยอาหารประเภทไขมัน และจัดการกับสารพิษต่างๆ ที่ร่างกายรับเข้ามา แล้วขับออกจากร่างกายไม่ให้มีการตกค้างนะครับ และยังทำหน้าที่ผลิตสารที่ช่วยให้เลือดแข็งตัวนะครับทำให้เลือดสามารถหยุดไหลได้เมื่อประสบอุบัติเหตุต่างๆ คนที่ตับมีปัญหามักจะเริ่มจากอาการที่ไม่ได้บ่งบอกชัดเจนนักนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องหมั่นคอยสังเกตตัวเองให้มากนะครับ อาการเหล่านี้บ่งบอกว่าคุณมีปัญหาเกี่ยวกับตับนะครับ มีอาการปวดปวดล้าๆหัวไหล่ด้านขวานะครับเหมือนมีเข็มทิ่มแทงประมาณช่วงนี้นะครับ มีอาการเจ็บเสียดชายโครงด้านขวา เจ็บเสียดชายโครงด้านขวานะครับ มีอาการเบื่ออาหารคลื่นไส้อาเจียน นะครับรู้สึกว่ามีอาการเหนื่อยคล้ายๆกับไม่มีเรี่ยวแรงอ่อนเพลีย นะครับมีอาการท้องเสียท้องผูกบ่อยๆนะครับมีอาการท้องอืดท้องเฟ้อเหมือนอาหารไม่ย่อย ค่าเอนไซม์ตับสูง นะครับค่าคอเลสเตอรอลสูงและไตรกลีเซอไรด์สูง นะครับ ประจำเดือนมาไม่ปกติ นะครับอาจขาดไปเลยก็มีนะครับหรือมาแบบไม่สม่ำเสมอ ทั้งที่ปกติไม่เคยเป็น นะครับ ส่วนผู้ชายบางคนเนี่ยอาจมีอาการเต้านมขยาย นะครับมีอาการเจ็บที่เต้านม และบางคนอาจจะทำให้อัณฑะฝ่อตัวลงนะครับ หรือสมรรถนะทางเพศลดลงโดยไม่ทราบสาเหตุ อยู่ๆก็มีอาการคันตามส่วนต่างๆของร่างกาย เพราะมีน้ำดีไปสะสมอยู่บริเวณผิวหนังส่วนนั้น นะครับเลยทำให้เกิดอาการคันตามตัวขึ้นมานะครับมีอาการตาเหลือง มีอาการตัวเหลือง คล้ายๆกับคนเป็นดีซ่าน เพราะตับไม่สามารถทำหน้าที่ขับน้ำดีออกจากตับได้ จนทำให้มีการแพร่กระจายไปที่ตาและร่างกายจนตัวเหลือง นะครับมีอาการบวมขึ้นที่หลังเท้า นะครับโปรดสังเกตเองด้วยนะฮะ มีอาการบวมที่แขนขาและหน้าท้อง เนื่องจากตับไม่สามารถสร้างโปรตีนในเลือดได้นั่นเองครับ เมื่อมีบาดแผลเกิดขึ้น จะทำให้เลือดออกง่ายกว่าปกติ นะครับและไม่หยุด เลือดไม่ยอมหยุดเลยง่ายๆนะครับเพราะตับไม่สามารถสร้างสารที่ทำให้เลือดแข็งตัวได้นั่นเอง นะครับบางรายนะครับบางรายที่เริ่มมีอาการรุนแรงขึ้น อาจมีอาการอาเจียนเป็นเลือด เพราะความดันในตับสูง นะครับจนทำให้เลือดเนี่ย จนทำให้หลอดเลือดดำในหลอดอาหารเนี่ยนะครับมีความดันสูง ซึ่งหากความดันสูงมากๆก็จะทำให้เลือดก็จะทำให้หลอดเลือดดำเนี่ยแตกได้ นะครับระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายลดลง อย่างเร็วมากนะครับ จึงทำให้เจ็บป่วยหรือติดเชื้อได้ง่ายขึ้น นะครับมีอาการ รู้สึกมีอาการปวดที่ชายโครง มีอาการปวดแน่นที่ชายโครงด้านขวานะครับรู้สึกร้อนวูบที่ช่องท้อง รวมไปถึงมีอาการตึงที่กล้ามเนื้อช่องท้อง จนเป็นที่มาของอาการปวดท้องน้อย นะครับ ถ้าลองสังเกตบริเวณมุมปาก และริมฝีปากแล้วเนี่ยนะจะเห็นว่ามีสีคล้ำๆผิดปกติ นะครับรวมไปถึงลิ้นก็จะออกสีม่วงคล้ำและขอบลิ้นจะมีรอยกดทับของฟันด้วยนะครับ สิ่งเหล่านี้เป็นเพียงอาการบางส่วนที่พอจะสังเกตได้ นะครับนอกจากนั้นเนี่ยบางคนยังรู้สึกเครียดขี้หงุดหงิดง่ายโมโหง่าย ขี้ลืมง่าย ซึ่งดูเผินๆก็เหมือนคนปกติทั่วไป ทั้งนี้ทั้งนั้นอาจจะต้องวิเคราะห์หลายๆส่วนประกอบกันด้วยนะครับว่าตัวเองมีแนวโน้มจะเป็นโรคตับหรือไม่ หากไม่แน่ใจควรรีบปรึกษาแพทย์หรือช่วยค้นหาสาเหตุจะดีที่สุดนะครับต้องขอขอบพระคุณข้อมูลดีๆและเอกสารอ้างอิงจากโรงพยาบาลเซนต์หลุยส์กรุงเทพครับ ที่ผ่านมานั้นคือวิธีการดูแลสุขภาพตัวเองนะตรวจสอบสุขภาพตัวเอง นะและคราวนี้ ถ้าเราจะดูแลสุขภาพตัวเองด้วย โภชนาการบำบัดหรือแพทย์ทางเลือกหรืออาหารเสริมบำบัด จะต้องดูแลตัวเองอย่างไรบ้างจะต้องทานอะไรบ้างครับ ผมขอแนะนำเป็น เลซิติน เลซิตินเป็นสารอาหารที่สกัดได้มาจากถั่วเหลืองนะครับสำหรับเลซิตินนั้นจะช่วยในการล้างไขมันในการฟอกตับได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับท่านหามารับประทานได้นะครับเป็นรูปแบบของอาหารเสริม นะครับตัวที่2ครับขอแนะนำเป็น สาหร่ายสไปรูลิน่า นะครับสาหร่ายสไปรูลิน่าหรือเป็นโปรตีนจากพืชจัดอยู่ในกลุ่มของสเต็มเซลล์จากพืชนะครับเป็นสาหร่ายเกลียวทองนั่นเองนะครับท่านหามารับประทานได้นะครับตัวที่3ครับขอแนะนำเป็น สารอาหารที่ได้สกัดมาจากงาดำ สารสกัดมาจากงาดำนะครับในงาดำนั้นจะมีสารเซซามิน สารเซซามินที่ได้มาจากงาดำจะช่วยดูแลเรื่องของบำรุงฟื้นฟูตับ ให้ตับทำงานได้ดีนะครับและช่วยกำจัดเซลล์มะเร็งได้เป็นบางตัว ในตับได้ด้วยนะครับ อีกตัวหนึ่งครับขอแนะนำเป็นสารสกัดที่ได้มาจากสาหร่ายแดง สารอาหารที่ได้มาจากสาหร่ายแดง สารอาหารที่ได้มาจากสาหร่ายแดงนั้นจะช่วยให้ตับทำงานได้ดี นะครับและยังสามารถช่วยต้านมะเร็งได้ด้วยและสามารถต้านอนุมูลอิสระได้ต่างหาก นะครับและที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ วิตามิน B9 หรือว่ากรดโฟลิกนะครับเป็นสารอาหารที่ท่านจะขาดไม่ได้ท่านต้องหามารับประทาน นะครับทานคู่กันไปด้วย และอีกสำคัญตัวหนึ่งครับจะช่วยกำจัดสารพิษออกจากร่างกายกำจัดสารพิษออกจากตับได้ด้วยนะครับ คลอโรฟิล สารอาหารชื่อว่าคลอโรฟิลล์นะครับสารคลอโรฟิลล์นั้นนะครับที่ได้มาจากธรรมชาติ ได้มาจากชาเขียว ได้มาจาก แอปเปิลนะครับ เป็นแบบชงแบบผงชงดื่มนะครับ หรือจะเป็นคลอโรฟิลล์แบบน้ำก็สามารถรับประทานได้นะครับ ท่านหา ซื้อมารับประทานได้เลยนะครับ สารอาหารเหล่านี้เลือกทานเป็นโภชนาการบำบัด คือทานอาหารเสริมหลายๆตัวนะครับ เรียกว่าทานเป็นโภชนาการบำบัดเพื่อดูแลสุขภาพตับของเราให้มันดีอยู่กับเราได้อีกยาวนานนะครับ หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 0813766437 ได้ที่กับผมได้โดยตรง นะครับ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปให้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไป ด้วยความปรารถนาดีจากเพจโภชนาการบำบัดโดยกับผมอาจารย์สังคมผลชมนะครับสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงแค่เท่านี้คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ